ครับ วันนี้ก็ขึ้นมาหยอดกรดนะครับ หลังกรีดเสร็จนะครับ ตอนเช้านะครับ เพราะช่วงนี้ฝนตกนะครับ นี่นะครับ ก็มาถ่ายให้ดูครับผม สวนยางนะครับ แปลงที่กรีดอยู่นะครับผม เพราะว่าฝนตกนะครับ ฝนตกเยอะ แล้วก็ลมแรงด้วยนะครับ ที่ผ่านมานะครับ ลมแรงนะครับ ต้นยางนะครับ โค่นไปหลายต้นนะครับ ปีนี้นะครับ ของผมนะครับ ทั้งยางแก่ ทั้งยางอ่อนนะครับ โค่นหลายต้นนะครับ นี่เฉพาะยางแก่นะครับ สี่ต้นนะครับ สี่ต้นแล้วนะครับผม ที่ว่าหักนะครับ เพราะว่ามันแล้งนานครับผม ปีที่ผ่านมามันแล้งไปเกือบ 7 เดือนนะครับ มาตก ถึงฝนมาตกนะครับ ตกต่อเนื่อง ตกแรงนะครับ ทีนี้ก็ถึงใบนะครับ บวกกับใบมันสมบูรณ์ด้วยนะครับ ดูนะครับ ใบปีนี้สมบูรณ์นะครับ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมา ช่วงแตกยอดอ่อนนะครับ ใบมันไม่ได้ถูกราแป้งนะครับ ปีนี้นะครับ ไม่ถูกนะครับ ราแป้ง เพราะฝนมันแล้งนานนะครับ ใบไม่โดนฝนนะครับ ใบก็เลยดกสวยงามนะครับ บวกกับฝนตกเยอะนะครับ ตกเยอะ แล้วต้นยางดูดน้ำนะครับผม ดูดน้ำเยอะช่วงนี้นะครับ ดูดน้ำ ถึงหนักใบด้วยนะครับ พอใบสมบูรณ์ ต้นยางโก่งหมดเลยนะครับ เกือบจะหมดทั้งแปลงนะครับ เกือบจะหมดนะครับ นี่ผมก็ไม่รู้ว่าจะมีหักอีกไหมนะครับ แต่สันนิษฐานว่าน่าจะมีอีกนะครับ เพราะว่ามันโก่งอยู่หลายต้นนะครับ เพราะฝนเข้านะครับ ฝนยังตกอยู่หลายวันนะครับ ตกต่อเนื่อง นี่นะครับ พอต้นยางมันโก่งแล้วนะครับ ผลเสียเลยนะครับผม ดูนะครับ ไส้ในมันจะแตกนะครับผม น้ำยางนี้นะครับ ต้นนี้ก็รอวันลมนะครับ ไม่รู้ว่าจะล้มตอนไหนนะครับผม เพราะตอนนี้ที่ล้มนะครับ ฝั่งด้านบนนะครับ ฝั่งนู้นดูนะครับ มันจะหักแบบนี้เลยนะครับ หักแบบขาดสะบั้นนะครับ มันจะไม่พลัวนะครับ ต้นมันจะไม่ล้มถอนมาทางรากนะครับ เกิดจากลมครับผม ลมเนี่ย ยางมันดูดน้ำฝนด้วยนะครับ มันหนักใบ ต้นมันโก่งถึงไส้ในมันแตกนะครับ หลายต้นนะครับปีนี้ นี่ก็ที่นับรวมๆ มาแล้วนะครับ ทางฝั่งนู้นด้วยนะครับ เกือบๆ 20 ต้นแล้วนะครับ เกือบ 20 นะครับ ยังมีต้นราวที่ไม่ล้มอยู่หลายต้นนะครับ ปีนี้ก็เสียหายนะครับ เสียหายมากนะครับผม เพราะว่ายางนะครับ เพราะว่ามันถูกลม ต้นมันโก่งมากแล้วนะครับ ยางมันก็จะไม่ค่อยออกนะครับ ยาง เพราะไส้ในมันร้าว ไส้ในมันแตกนะครับ ยางนะครับ ต้นก็มันก็จะหักง่ายนะครับ แต่ก็ไม่ได้หักเฉพาะแต่สวนผมนะครับผม สวนข้างๆ ที่อยู่ละแวกใกล้เคียงก็มีนะครับ โดนเช่นกันนะครับผม ลมนะครับ เพราะที่ผมอยู่นะครับ ที่นี่นะครับ ฝนไม่กลัวนะครับ กลัวลมอย่างเดียวนะครับผม ลมนะครับ ลมน่ากลัวนะครับ ภาคอีสานที่ผมอยู่นะครับ ที่จังหวัดเลยนะครับ พอฝนมานะครับ พายุมานะครับ ลมจะแรงมากนะครับผม ดูนะครับ นี่นะครับ ฝนนะครับ ครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผม ก็มาถ่ายให้ดูนะครับ ความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับ จากฝนฟ้านะครับ แล้วก็ลมนะครับผม ครับ ก็ไม่ที่ทำพรือนะครับ เพราะว่าสภาพอากาศเราก็กำหนดไม่ได้นะครับ ครับ ก็คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผม ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชม